สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมครับ ก็อยู่กับผมครับบ่าวบอมคนมักรถ คลิปนี้พาพี่น้องมาดู รถไถแทรกเตอร์ครับ YANMAR พี่น้อง EF 514T ครับ โอ้ แกะกล่องมายังไม่ถึงเดือนเลยพี่น้องคันนี้ครับ โอ้ แกะกล่องมายังไม่ถึงเดือนนะครับ รถป๋าน้อยครับป๋าน้อย มาดูการปั่นครับ ปั่นนาดินแห้งพี่น้อง ปั่นหว่านข้าวครับ กับYANMARพี่น้อง 51 แรงม้าครับ ตัวนี้ป๋าน้อยดาวมา10,000นะพี่น้อง 10,000 บาทครับ ใช้เครดิตเก่าพี่น้อง บริษัท ช่วยดาวอยู่ 80,000 ครับ แล้วก็YANMARช่วยดาวอีก 60,000 พี่น้อง เมื่อวานป๋าน้อยบอกว่า ทางบริษัทแจ้งมาว่า ช่วยดาว ในราคา 160,000 ครับ แต่ เราจ่ายเพียง 10,000 พี่น้อง แกใช้เครดิตเก่าครับ คันเก่าแกก็เป็นYANMARครับ 49 แรงม้า แต่ว่าแกเอาไปให้ลูกชายครับที่หนองบัวลำพู แกก็เลยเพิ่งออกมาใหม่ครับคันนี้ ยังไม่ถึงเดือนเลยพี่น้อง วันที่ 15 พฤษภาครบรอบ 1 เดือนพอดีครับ กับYANMARคันนี้ครับ EF 514T พี่น้อง 51 แรงม้า เป็นเครื่องยนต์4 สูบครับ เครื่องยนต์อะไรเนาะ รุ่นเครื่องยนต์น่าจะเป็น TVN หรือเปล่าครับพี่น้อง TV แหละ ผมว่า TV ครับ TV Direct Injection ครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำ4 สูบ โอ้จอดอะไรเนาะฝุ่นเยอะจริงๆครับ ป้ามัดนาก่อนป้า ฝุ่นเยอะโอ้แก ใช้หน้ากากอนามัยอยู่ครับพี่น้อง กันฝุ่นพี่น้องฝุ่นเยอะครับ อันนี้ถังน้ำมันบรรจุที่ 40 ลิตรครับ อันนี้ปั่นเกียร์ 2พี่น้อง แกปั่นเกียร์ 2นะครับ โอ้ฝุ่นเยอะจริงๆพี่น้อง น้ำหนักยกปลายแขนอยู่ที่ 1,350 กิโลนะครับ คร่าวๆนะพี่น้อง เครื่องยนต์4สูบครับ Direct Injection ระบายความร้อนด้วยน้ำโอ้สุดจัดจริงครับนี่ รถใหม่ครับ เป็นรุ่น EF พี่น้อง ตัวใหม่ล่าสุดน่าจะเป็น MY นะผมไม่แน่ใจนะพี่น้อง MY 51 แรงม้าครับตัวใหม่ หรือเปล่า <laughs> อันนี้เสียน้อยบอกนะครับ <laughs> โอ้ ฝุ่นเยอะจริงๆครับนี่มองหารถไม่เห็นเลยพี่น้อง เห็นแต่หลังคาครับ ปั่นงานนา งานนี้เสร็จก็จะ ไปต่ออีกงานหนึ่งแล้วก็เสร็จพี่น้อง มาดูกันเลยครับพี่น้อง กับยันมาครับ EF 514T 51 แรงม้าครับ รถใหม่ครับรถใหม่ ออกมายังไม่ถึงเดือนเลยครับนี่สดสดร้อนๆวันที่15ครับเดือนครบเดือนพอดีพี่น้อง15 พฤษภาครับ อีกไม่กี่วันข้างหน้าครับครบ1 เดือนครับคันนี้ เติมน้ำมัน B10 นะครับใช้ปกติครับพี่น้อง ดีเซล B10 ครับ ความจุอยู่ที่40 ลิตรครับถังน้ำมัน ช่วงนี้น้ำมัน ก็ ไม่ถือว่าแพงมากครับ เมื่อวาน16 บาทกว่าๆครับพี่น้อง เติม500-600ก็อยู่ได้ทั้งวันพี่น้องเดี๋ยวนี้ครับ น้ำมันถูก โอ้ไถเกียร์2ครับ วิ่งได้เร็วจริงๆครับนี่ รอบมันน่าจะโอ้เร็วครับรอบเร็วดีครับพี่น้อง เป็นรถใหม่นะพี่น้อง โรตารี่จอบหมุนก็ความกว้างอยู่ที่1.80 เมตรครับ เป็นรุ่น V 1800 RH ครับพี่น้อง โอ้ ขอบสีทองครับนี่ ขอบล้อสีทอง ขอบสีทองสวยมากครับพี่น้อง YANMAR ครับ ขอบสีทอง ล้อหน้า 18 นิ้วครับ ล้อหลัง 26 นิ้ว โอ้ ป๋าน้อยขับเร็วเถอะวะ จะค่ำแล้วครับพี่น้อง ปั่นนาดินแห้งพี่น้อง โอ้ เป็นดินทรายครับ ทรายล้วนๆครับนี่ ก็ YANMAR รุ่นนี้ก็ดูสูงใหญ่ดีนะพี่น้อง ยางหลังก็ขอบ 26 ครับ ยางหน้าขอบ 18 โอ้ ฝุ่นเยอะครับ ฝุ่นเยอะจริงๆพี่น้อง ตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นลูกค้าใหม่นะครับ น่าจะดาวอยู่ที่ 70,000 นะพี่น้อง อันนี้แกใช้เครดิตเก่าครับ ดาว 10,000 บริษัทช่วยดาว 80,000 แล้วทาง YANMAR ช่วยดาวอีก 60,000 เป็น 150,000 160,000พี่น้อง เมื่อวานทางบริษัทส่งใบเสร็จมาบอกครับพี่น้อง เสียน้อยพูดให้ฟังนะครับนี่ ใช้ดีครับ แกก็ใช้ยันมามา2คันแล้วครับพี่น้อง คันนี้ก็เป็นคันที่2ครับ เอาเจ้าเขาเจ้าเขาป๋าน้อยสิแล้วแล้วแล้ว โอ้คล่องตัวดีครับนี่ ดูเพลินๆเลยพี่น้อง โอ้ฝุ่นเยอะครับนี่ฝากระโปรงนี่มีแต่ฝุ่นพี่น้อง โอ้วิ่งเร็วดีครับนี่ YANMAR EF 514T นะครับพี่น้อง ท่อไอเสียก็จะออกตรง ด้านหน้าครับพี่น้องฝั่งซ้ายตรงล้อหน้าพี่น้อง ปลายท่อจะอยู่ฝั่ง ด้านหน้าเลยครับ ฝั่งล้อซ้ายพี่น้องตรงล้อเลยครับ ถังน้ำมันอยู่ด้านหลังนะพี่น้อง หลังคนขับครับ คล้ายๆกับจอห์นเดียร์พี่น้อง น่าจะเป็นถังไฟเบอร์นะรุ่นนี้ ผมไม่แน่ใจนะพี่น้อง ไป ค้นหาดูได้ครับ ข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถครับยันมา ในเว็บไซต์ Google พี่น้อง หลังคาก็ถอดออกง่ายครับพี่น้อง มีน็อตอยู่ทั้งหมด4ตัวครับฝั่งละ2หลังคาก็ถอดได้สะดวกครับ ตัวนี้น่าจะใช้ผาน6นะครับ ผาน6โอเคนะครับพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube บ่าวบอมคนมักรถด้วยนะครับ ขอบคุณอย่างสูงครับที่เข้ามารับชมช่อง YouTube บ่าวบอมคนมักรถ ขอบคุณจากใจจริงอีกครั้งครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ